วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิวสวยๆวิวธรรมชาติตามทุ่งนานะเพื่อนๆเป็นวิวข้างทางรอบทุ่งนาครับเพื่อนๆตอนเช้า วันนี้เป็นวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ครับเพื่อนๆ มาดูชาวบ้านหว่านข้าวนะเพื่อนๆตอนนี้ หว่านข้าวแล้วเพื่อนๆ ตามทุ่งนาเต็มไปด้วยคน หรือชาวบ้านแถวนี้กำลังหว่านข้าวนะเพื่อนๆ ฝนไม่ตกมาแล้วหลายวันนะเพื่อนๆตอนนี้ชาวบ้านเริ่มหว่านข้าวกันเรื่อยๆนะเพื่อนๆบางคนก็ กำลังไถนะเพื่อนๆบางคนก็หว่านแล้วนะเพื่อน เป็นภาพบรรยากาศธรรมชาติตามทุ่งนาบ้านนอกของเราเพื่อนๆ เรานำภาพบรรยากาศ ใหม่ๆเนาะทุกวันเนาะเพื่อนๆมาให้ได้ชมกัน เรื่อยๆครับเพื่อนๆ เป็นวิวสวยๆตามบ้านนอกของเราเป็นวิวธรรมชาติบรรยากาศธรรมชาติ สดชื่นนะเพื่อนๆตอนเช้าๆ วันนี้แดดไม่ค่อยออกนะเพื่อนๆ ฟ้าครึ้มๆตั้งแต่เช้ามาแล้วเพื่อนๆ น่าจะพายุเข้าแต่ว่าฝนไม่ตกนะเพื่อนๆมีแค่ลมพัดมาเบาๆนะเพื่อนๆอากาศเย็นสบายไม่ร้อนวันนี้ ชาวบ้านหว่านข้าวไม่ร้อนหรอกเพื่อนๆวันนี้เพราะว่าแดดไม่ออก บรรยากาศกำลังดีนะเพื่อนๆอากาศกำลังเย็นสบาย ไม่ร้อนมากเกินไปนะเพื่อนๆ หว่านข้าวได้สบายๆวันนี้อากาศเย็นสบายไม่ร้อน เรานำวิวสวยๆบรรยากาศธรรมชาติมาให้เพื่อนๆชมทุกวันเนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่อยู่ไกลบ้านเนาะเพื่อนๆตอนนี้พ่อแม่ของเราหว่านข้าวแล้วเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆจะนึกถึง บรรยากาศที่ทุ่งนาบ้านนอกของเราว่าตอนนี้ได้ทำอะไรไปบ้างเนาะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของเราหว่านข้าวแล้วเพื่อนๆตอนนี้ เต็มทุ่งนาแล้วเพื่อนๆมองไปทางไหนก็เห็นคนหว่านข้าวเนาะเพื่อนๆเห็นวัวควายฝูงวัวควายกำลังกินหญ้า เห็นรอยใถนาตามทุ่งนาแล้วเพื่อนๆวิวสวยมากเพื่อนๆอากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อนๆให้เราได้มีกำลังใจทำ คลิปดีๆนำบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะเพื่อนๆ